มองตะวันลับฟ้า เหมือนดังว่าหัวใจ ค่อยค่อยจมลงใน มหาสมุทรน้ำตา หลายวันที่เธอหายไป ก็คงไปใช้เวลา อยู่กับคนนั้นจนกว่า จะคิดถึงกัน อีกที โลกหมุนให้เธอกับฉัน พบเจอกันล่าช้า รักของเราจึงมา พร้อมจุดที่ยากหลีกหนี ฉันมีก็เพียงบางวัน เก็บภาพฝันทุกนาที เอาไว้บรรเทาเจ็บที่ ทุกคืนใจนี้ต้องเจอ อาศัยสะพานแสงดาว ข้ามคืนเหงาที่ทรมาน ดังฟ้าคอยดวงตะวัน คือฉันที่เฝ้าคอยเธอ มาอยู่คู่เคียงอีกครั้ง รับฟังสุขทุกที่เจอ ลมตัวนอนนุ่นตักเธอ ก่อนฟ้ามืดค่ำอีกที เห็นภาพเธอกับเขา เป็นเงาในหยดน้ำตา ถูกสาปให้คอยเวลา คอยวันที่ฟ้าปราณี ไม่รู้จะเป็นเมื่อใด สุดท้ายอาจไม่เคยมี แต่ใจรักจริงดวงนี้ ยังยินดีคอยเสมอ อาศัยสะพานแสงดาว ข้ามคืนเหงาที่ทรมาน ดังฟ้าคอยดวงตะวัน คือฉันที่เฝ้าคอยเธอ มาอยู่คู่เคียงอีกครั้ง รับฟังสุขทุกที่เจอ ลมตัวนอนนุ่นตักเธอ ก่อนฟ้ามืดค่ำอีกที เห็นภาพเธอกับเขา เป็นเงาในหยดน้ำตา ถูกสาปให้คอยเวลา คอยวันที่ฟ้าปราณี ไม่รู้จะเป็นเมื่อใด สุดท้ายอาจไม่เคยมี แต่ใจรักจริงดวงนี้ ยังยินดีคอยเสมอ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าช่วย แฟมิลี่นะคะ นี่คือสถานที่บ้านยุบอีปูนนะคะ ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามจ้า